แผนพัฒนาการเกษตรบ้านหนองจิก ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ชุมชนเข้มแข็ง สินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรกรรุ่นใหม่ เทคโนโลยีก้าวไกล สร้างรายได้ที่มั่นคง ชุมชนบ้านหนองจิก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อยู่ห่างจากอำเภอเมืองเพียง สี่สิบ กิโลเมตร การเดินทางสะดวก มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง และมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งดินและแหล่งน้ำ เหมาะสมสำหรับทำการเกษตรที่หลากหลาย มีประชากรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองพัน ไร่ แบ่งออกเป็นพื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งพันเก้า ไร่ หรือร้อยละ ห้าสิบจุดสี่ห้า ของพื้นที่ทั้งหมด เกษตรกรส่วนใหญ่สืบสานอาชีพเกษตรจากบรรพบุรุษ พืชเศรษฐกิจหลักของชุมชนประกอบด้วย อ้อยโรงงาน มีพื้นที่ปลูก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสามหนึ่ง พื้นที่เลี้ยงโคนม สองร้อยสามสิบ ไร่ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ พื้นที่ปลูกพืชอื่นๆ เช่น กระชาย พืชผัก ข้าวโพดฝักอ่อน สามร้อยห้าสิบสอง ไร่ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดแปดเก้า จากการศึกษาบริบทของชุมชน เกษตรกรใช้สารเคมีเป็นจำนวนมากในการผลิต มีกระบวนการผลิตแบบสืบทอดต่อกันมา เกษตรกรในชุมชนมีจำนวนลดลง ไม่มีการรวมกลุ่มในการประกอบอาชีพ มีการจำหน่ายผลผลิตส่วนใหญ่ให้กับพ่อค้าคนกลาง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ควรกำหนดแนวทาง การพัฒนาให้มีการส่งเสริมผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย สร้างรายได้ สนับสนุนเกษตรกรรุ่นใหม่ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการลดต้นทุน ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มและสร้างเครือข่าย ด้วยเหตุนี้ ซี ดี แอล เอฟ จึงมุ่งมั่นสร้างคุณค่าให้กับชุมชน โดยมุ่งเน้นคุณภาพชีวิตที่ดี สิ่งแวดล้อมดี และระบบนิเวศดี เกษตรกรมีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยส่งเสริมให้ผลิตสินค้าเกษตรที่มีมาตรฐาน การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มผลผลิต และสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตร วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ New Product เพิ่มรายได้ให้เกษตรกร วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำการส่งเสริมด้านการผลิตสินค้าเกษตรปลอดสารเคมี ที่เป็นเลิศระดับประเทศ และสร้างภาคีเครือข่ายอาชีพเกษตรกรของประเทศภายใน ห้า ปี พันธกิจ หนึ่ง สร้างองค์ความรู้ทางการเกษตรที่ปลอดภัย ไร้สารเคมี ให้แก่ชุมชนตลอดจนผู้บริโภค สอง สร้างเครือข่ายด้วยเทคโนโลยีการสื่อสาร และนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสมดุล ได้แก่ ผู้บริโภค เกษตรกร หน่วยงานรัฐและเอกชน สาม สร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความรู้ด้านการผลิตที่ไร้สารเคมี FameCafe at หนองจิก ผลิตภัณฑ์จากกระชาย แคปซูลกระชาย ไวน์กระชาย นมสดกระชาย โยเกิร์ตกระชาย ชากระชาย สินค้าเกษตรปลอดภัย ข้าวโพดฝักอ่อน กระเพรา โหระพา น้ำอ้อยสด นมสดข้าวโพดอ่อน โยเกิร์ตข้าวโพดอ่อน ชากระเพรา ชาโหระพา ข้าวเกรียบกระเพรา ข้าวเกรียบโหระพา น้ำอ้อยสด ไอศกรีมอ้อยสด